ในส่วนของแคมเปญพิเศษของรุ่น CBR 650R นี้นะครับ เดี๋ยวแคมเปญพิเศษจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็น CBR 650R ปี 2022 นะครับสีแดงนี้เลยนะครับผม สวยงามมากครับ รถรุ่นนี้นะครับยังเป็นรถที่ยอดนิยมอยู่นะครับสำหรับกลุ่มที่เล่น Big Bike นะครับคลาส 650 cc นะครับผม ของ Honda นะครับเป็นรถที่ยังขายดีนะครับยังติดอันดับอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับ คือยอดจองยอดขายนี่ถล่มทลายมากครับ ความโดดเด่นนะครับของ CBR 650R รุ่นนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับจะเป็น เครื่องยนต์4สูบนะครับ เครื่องยนต์4สูบเรียงนะครับ เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเสียงนี่ หวานไพเราะมากเลยครับยิ่งได้ ทำการตกแต่งในส่วนของท่อนะครับ ปรับเปลี่ยนท่อนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยนะครับเสียงดังนุ่มเสียงแบบลั่นๆแบบตัวพัน โอ้หาจัดกันได้เลยครับท่อนะครับผม แล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่ บางคนว่า อยากจะให้เปลี่ยนมากเลยก็คือท้ายนะครับ ตัวท้ายนะครับ แต่ ที่ผมดูแล้วเนี่ย คือมันไม่ได้แบบ มีความ ไม่ลงตัวอะไรนะครับ มันมีการลงตัวมากนะครับตัวท้ายนะครับ สำหรับเบาะช่วงหน้าและช่วงหลังนะครับ นี่นะครับ ถามว่ามันสั้นไปไหม คือรถสปอร์ตนะครับ บางค่ายเนี่ย รถสปอร์ตที่เป็นสปอร์ต replica จริงๆมันก็สั้นมากๆนะครับ แต่มันก็มีอุปกรณ์ตกแต่งนะครับที่สามารถใส่ได้นะครับก็จะเป็นพวกตูดมดนะครับ หรือว่าร้านนะครับที่ ใส่เป็นอุปกรณ์ ตกแต่งด้านหลังนะครับด้านท้ายมันก็มีครับเยอะแยะเลยครับถ้าไม่ชอบสไตล์นี้แต่ผมว่าเบาะแบบนี้นะครับคนนั่งข้างหลังนะครับ จะนั่งสบายมากนะครับผม นั่งสบายมากครับเหมาะสำหรับให้ สาวๆหรือว่าแฟนเราเนี่ยนั่งซ้อนนะครับเวลา ออกทริปหรือเดินทางไกลนะครับมันรู้สึกว่า ไม่กุ้มจนเกินไปนะครับไม่เมื่อยด้วยนะครับผม standard ที่มีมาให้ก็นี่ครับโช้คหน้า upside down ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 41 มิลลิเมตรนะครับผมจานดิสคู่หน้า คือรถรุ่นนี้นะครับมัน ถูกรีวิวมาเยอะมากๆเลยนะครับ คือไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับก็คือตอนนี้มันเป็นรถที่เป็นยอดนิยมเลยเวลาลงคลิปหรือว่าโปรโมชั่นไปเนี่ยกระแสตอบรับรู้สึกว่าจะเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกโปรโมชั่นนะครับเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นของรถรุ่นนี้นะครับ ผมให้จ่ายเพียง 15,540 บาทครับ 15,540 บาทครับ ค่างวดก็จะอยู่ที่ 5,824 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ CBR 650R นะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็น รุ่นพี่นะครับ อันนี้จะเป็นเรือธงเลยครับของ Honda ครับรุ่นสปอร์ตนะครับ CBR Triple R ครับผม คันนี้ก็ยังว่างครับสามารถที่จะจับจองกันเข้ามาได้รุ่นนี้มีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนครับผมจะบอกให้นะครับ แอดไลน์ถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมจะบอกมีนาฬิกานะครับที่สุดพิเศษให้ด้วยนะครับยังเหลือนะครับ ยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม มาพูดคุยมาให้คำปรึกษาครับก็คือการออกรถเนี่ย การออกรถมันไม่ได้ออกยากนะครับแค่บางคน ไม่ทราบแค่นั้นเองว่าเฮ้ยต้องใช้เอกสารอะไรอายุงานเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่นะครับสามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม เราเป็นที่ปรึกษาการขายครับพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับส่วนวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกับโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทราบอีกครั้งนะครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ